สวัสดีครับ เอฟ ซี และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาปลดล็อกหน้าจอของ vivo y เก้า หนึ่ง สี่ รุ่นเก่าๆให้ดูนะครับสำหรับช่างใหม่ๆกัน หรือคนที่ยังเรียนรู้อยู่ วิธีการนะครับปิดเครื่องไปก่อน เมื่อติดล็อกหน้าจอ ผมจะมาสอนโปรแกรมเก่านะครับ เพราะว่าบางทีจะเป็น Unlock Tool พวกนี้เราต้องเสียตังค์ซื้อ ถ้าพวกนี้จะเป็นโปรแกรมที่เขาให้เราใช้งานได้นะ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เอ็ม อาร์ ที สามจุดหนึ่งเก้า เลือกไปที่ vivo y เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ ไอตัวแถบที่สองนี้ก็เราก็ต้องเลือกเป็นตัวไม่ใช่ตัว auto นะครับ ถ้า auto จะไม่ผ่านต้องเลือกเป็น ซี โอ เอ็ม โฟร์ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็มา ทำการ กด start ไว้ ตัวโปรแกรมต้องกด start ไว้ เสร็จแล้ว กดปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงเสียบ ยู เอส บี เข้าไป อ่าพอโปรแกรมทำงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรวางไว้แล้วก็รอ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับให้โปรแกรมทำงานให้จบ มันจะมีอยู่สองแบบถ้าเลือก auto บางตัวก็หลุดนะครับบางบางเครื่อง บางเครื่องก็ไม่หลุดส่วนมากจะไม่หลุด ก็ต้องเลือก ซี โอ เอ็ม โฟร์ นะครับจะได้หลุด ตอนนี้ระบบกำลังทำงานนะโปรแกรมทำงานปล่อย จนกว่ามันจะร้องครั้งสุดท้ายแล้วค่อย มาถอด ยู เอส บี เปิดเครื่อง อ่าโอเคนะ คราวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนโปรแกรมก็ปิดไปได้ คราวนี้มาเปิดเครื่องนะครับวิธีการถอดสาย ยู เอส บี ก่อน แล้วก็กดแช่ไว้นานๆสักพักหนึ่ง อ่ามาแล้วพอเครื่องติดขึ้นมานะครับรอใช้เวลานานมาก เดี๋ยวผมจะตัดภาพวิดีโอไปเลยแล้วกันเพราะว่าการบูตเครื่องใหม่เนี่ยมันเป็นการรีเซ็ตเครื่องจนหมดเลยนะ รอให้เครื่อง activate ขึ้นมาตามปกติมันนะครับพอมันขึ้นมาอย่างเงี้ย คราวนี้เราถัดไป เครื่องทุกเครื่องนะครับเวลาปลดล็อกหน้าจอเสร็จแล้ว มันจะไปเจอปัญหาที่การติดล็อก Gmail อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าตัวนี้ข้ามไปก่อนผมจะทดสอบให้ดู อ่ามาถึงตรงนี้เหมือนจะไปได้ก็ถัดไปนะ โอเคเห็นไหม ถัดไป ให้สแกนใบหน้าอ่ะยังเรายังก่อนข้ามไปก่อน นะ พอเราข้ามไปปุ๊บ มันเหมือนจะไปจบแล้วนะเห็นไหมตรงนี้เรากดไปมันจะไปไม่ได้นะครับมันจะติด Gmail เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าติด Gmail อันนี้เรามาเริ่มต้นใหม่เนี่ย เลือกเข้าไปเลือกภาษาเลือกพวกนี้เข้าไปเหมือนเดิม มาถึงจุดนี้นะครับจุดของ Wi-Fi จุดที่สำคัญ ก็คือว่า มันจะต้องบังคับให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะถ้าเราจะข้ามไปเลยเราจะไปไม่ได้เหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมทำให้ดูผ่านมาใส่รหัส Wi-Fi ไป แล้วก็ถัดไป เชื่อมต่อกับ Wi-Fi เข้าไปคราวนี้ทำตามระบบเราก็จะไปได้เนี่ย เราเคลียร์ตรงนี้โอเค activate ไปแล้ว มารอกันสักพักหนึ่งนะครับ วิดีโอตรงนี้จะไม่ตัด จะให้ดูเลยว่าเออมันไปได้ยังไง พอคราวนี้ มาถึงจุดนี้เดี๋ยวผมดูก่อน โอเค ติ๊กไป ข้างบนนี้นะโอเค เนี่ยมาถึงหน้านี้ อ่าติ๊กไป อ่าเข้าหน้านี้ ติ๊กไป เมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วคราวนี้เราต้องมาทำการ ใส่รหัสหน้าจอตามที่มันบังคับนะครับ เราก็เลือกสักหนึ่งอย่างผมเลือกศูนย์ มันเป็นการรักษาความปลอดภัย เสร็จแล้วก็เขียน เอาตามคำถามที่ถามมาก็ตอบไปนะครับตอบยังไงก็ได้นะครับ คือเราไม่ต้องไปซีเรียส ตอบเพื่อให้มันทำงานให้จบไป เสร็จไปถัดไปเสร็จแล้วมันจะบังคับให้เราสแกนใบหน้า ถ้าติ๊กไม่ค่อยจะไปช้าหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรไปแล้ว บังคับให้สแกนใบหน้าแล้วก็สแกนใบหน้าของเรานะครับ เมื่อเราสแกนใบหน้าเต็มใบแล้วเสร็จแล้ว ขึ้นถูกต้องแล้วเราก็ ถัดต่อไปได้ รอแป๊บหนึ่ง กล้องต้องใช้ได้นะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ถัดไป ตัวนี้ก็ถัดไปมันเป็นการรักษาความปลอดภัยแล้วคราวนี้ มาถึงจุดนี้ยังไม่จบนะครับเห็นไหมยังติดอยู่เหมือนเดิม วิธีการนะครับเมื่อมันติดครั้งที่สองนี้เราย้อนกลับมาแล้วที่หน้าเริ่มต้นเราถัดไปใหม่ อ่ะเมื่อกี้เราทำการ เมื่อช่วงที่ผ่านมาเราทำการใส่รหัสใส่อันนี้แล้วสแกนใบหน้าเสร็จแล้วนะครับคราวนี้เรามาถัดไปใหม่อีกรอบหนึ่ง ฮะ พอถัดไปอีกรอบนี้มันจะเปลี่ยนนะครับมันจะไม่บังคับเห็นไหมมันจะมาที่ให้ใส่รหัสที่เราทำไว้ เราก็ใส่รหัส โอเค ใส่รหัสแล้วก็ไปนะครับติ๊กไป พอเราไปแล้วคราวนี้มันจะ มาถึงจุดนี้ข้ามได้แล้วเห็นไหม แค่นี้นะครับเป็นการปลดล็อก Gmail ของ vivo y เก้า หนึ่ง สี่ นะครับก่อนจะปลดล็อก Gmail ก็คือปลดล็อกหน้าจอก่อน เครื่องรุ่นพวกนี้จะไว้ Data ไม่ได้นะครับสำหรับบางเครื่อง ก็ต้องใช้โปรแกรมช่วยขั้นต้นนะครับเสร็จแล้วก็มาใช้บักมือออกก็เลยโอเคครับจบคลิปเอามาฝากกัน เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ